พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเข้าป่า มาหาเลาะเบิ่งเห็ดกระด้างเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดกระด้างเขาดอเนาะพี่น้อง เห็ดบด ป๊าดพี่น้อง ขอนบินแล้วพี่น้อง <laughs> ขอนบินคักบินแน่พี่น้อง เห็นบ่นี่ พุ้นนะ ป๊าด เห็นบ่ เห็นบ่ พี่นะ ขอนบินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ หนาๆ ป๊าด พี่น้อง <laughs> โอ้ย สิบ่ได้ฟ้อนก่อนวะ พุ้นนะ ป๊าด สิบ่ได้แต่แล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ แต่แล่นแต่ แต่แล่นแต่ก่อนวะพี่น้อง คือโพดคือโพดแท้นะ เห็นบ่ แม่นเบิดพุ้นนะ อัญญะสินเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ทางนั้นก็เต็มพุ้นนะ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก จับไปดู พี่น้อง สิบ่ได้แต่แล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ใช่ป่ะนะ เห็นบ่เนี่ย เต็มอัญญะเลยพุ้นนะ สิบ่ได้ฟ้อนแต่แล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ใส่ว่ะ ปะโถ ปะโถ หลายคักหลายเนี่ย